การชั่งตอนที่ 1 สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีอะไรสนุกๆมาฝากน้องๆอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการชั่งตอนที่ 1 กันครับ ตามไปดูปุ๊กกับคุณพ่อไปจ่ายตลาดกัน ว่าพวกเขาจะทำอะไร อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ตามไปดูได้เลยครับ ปุ๊ก เดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาดกันนะลูก
ดีจังเลยค่ะ หนูอยากเดินตลาดค่ะ ว้าว ของขายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะคุณพ่อ
ปุ๊กว่าแม่ค้าขายผลไม้คนนั้น เขาทำอย่างไรเพื่อให้ลูกค้าได้น้ำหนักของผลไม้ตามที่ต้องการจ้ะลูก
ปุ๊กคิดว่าแม่ค้าต้องชั่งน้ำหนักจากเครื่องชั่งค่ะ
ใช่เลยจ้ะแต่ลูกรู้ไหมว่าเครื่องชั่งที่แม่ค้าใช้กันเรียกว่าเครื่องชั่งอะไร
ไม่ทราบค่ะ
เครื่องชั่งที่แม่ค้าใช้เรียกว่า เครื่องชั่งสปริง ประกอบด้วยส่วนที่เป็นจาน หน้าปัด และเข็มชี้น้ำหนัก เราสามารถวัดน้ำหนักของสิ่งของ หรือที่เรียกว่าชั่งน้ำหนักได้โดยการใช้เครื่องชั่ง แล้วทราบไหมว่าเครื่องชั่งชนิดต่างๆ ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักแตกต่างกันไป เครื่องชั่งสองแขน ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักเบา บอกหน่วยน้ำหนักเป็นกรัม เช่น ยาสมุนไพร ทองคำ แร่ธาตุขนาดเล็ก เครื่องชั่งชนิดนี้ไม่มีหน้าปัดบอกน้ำหนัก แต่จะมีตุ้มน้ำหนักอยู่ต่างหาก เวลาชั่งจะต้องนำตุ้มน้ำหนักใส่จานข้างหนึ่ง และนำสิ่งของใส่จานอีกข้างหนึ่ง ให้แขนสองข้างของเครื่องชั่งเสมอกัน แล้วอ่านน้ำหนักของสิ่งของได้จากน้ำหนักรวมของตุ้มน้ำหนักในจานอีกข้างหนึ่ง
ว้าว ดูน่าทึ่งจังเลยค่ะ
ใช่แล้วยังมีอีกนะ เครื่องชั่งสปริง ใช้ชั่งสิ่งของที่บอกหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หรือขีด เช่น เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ เครื่องชั่งจีน ใช้ชั่งสิ่งของที่บอกหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัม เครื่องชั่งชนิดนี้มีศูนย์กลางอยู่ค่อนไปข้างหนึ่ง คันชั่งด้านสั้นใช้แขวนถาด หรือของสำหรับรับสิ่งของที่จะชั่ง คันชั่งด้านยาวมีตัวเลข และมีตุ้มเลื่อนไปมาได้เพื่อบอกน้ำหนัก เวลาชั่งต้องหิ้วหรือห้อยไว้กับสิ่งอื่น การอ่านน้ำหนักให้อ่านเมื่อเข็มชี้ศูนย์ตรงกับหลักศูนย์และคันชั่งได้ระดับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถใช้เครื่องชั่งสปริงและเครื่องชั่งจีนชั่งน้ำหนักผลไม้ที่บ้านได้สิคะ
ใช่จ้า แต่เครื่องชั่งจีนมักใช้กับสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก นอกจากนั้นแล้วยังมีเครื่องชั่งอื่นๆอีกนะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัว ใช้ชั่งน้ำหนักตัวบอกหน่วยเป็นกิโลกรัม เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อน เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนมีตุ้มถ่วงประกอบ และเครื่องชั่งแบบหน้าปัด เป็นเครื่องชั่งที่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกัน คือใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆ เช่น ข้าวสารหรือน้ำตาลเป็นกระสอบ หีบห่อหรือถังบรรจุของขนาดใหญ่ เครื่องชั่งเหล่านี้บางเครื่องสามารถชั่งได้ถึง 2,000 กิโลกรัม
มีเครื่องชั่งตั้งหลายแบบชั่งของต่างๆกันเพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้ให้ถูกกับสิ่งของที่เราจะชั่ง ปุ๊กเห็นในตลาดก็มีเครื่องชั่งอยู่หลายแบบค่ะ
ใช่แล้ว แม่ค้าขายของมักจะใช้เครื่องชั่งในการชั่งของให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้รับของที่เท่าๆกันอย่างยุติธรรม เราไปซื้อเนื้อหมูให้แม่กันเถอะ
คุณพ่อคะเมื่อสักครู่คุณพ่อพูดถึงขีดกรัมกิโลกรัมซึ่งเครื่องชั่งแต่ละชนิดบอกหน่วยที่แตกต่างกันออกไปด้วยแล้วหน่วยเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันหรือไม่อะคะ
แน่นอน หน่วยทั้ง3นี้มีความสัมพันธ์กันจ้า นั่นคือ น้ำหนัก 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม น้ำหนัก 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด น้ำหนัก 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีดจ้า
อ๋ออย่างนี้นี่เองคุณพ่อคะแล้วกจุดหรือกกจุดที่เขียนอยู่บนป้ายมีความหมายว่ายังไงล่ะคะ
กจุดย่อมาจากกรัม ส่วนกกจุดย่อมาจากกิโลกรัม ปุ๊กลองบอกพ่อหน่อยสิว่า ถ้าพ่อจะซื้อเนื้อไก่1 กิโลกรัม แม่ค้าจะใช้เครื่องชั่งแบบไหนจ๊ะ
ต้องเป็นเครื่องชั่งสปริงค่ะเพราะเครื่องชั่งสปริงใช้ชั่งสิ่งของที่บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมหรือขีดนิยมใช้ชั่งเนื้อสัตว์ผักผลไม้เหมือนที่คุณพ่อบอกค่ะ
เก่งมากจ้ะปุ๊ก แม่ค้าครับ ขอเนื้อไก่ชิ้นนี้ครับ
ได้ค่ะ
ปุ๊กลองอ่านตัวเลขบนเครื่องชั่งสปริงที่กำลังชั่งเนื้อไก่สิจ๊ะ
3 กิโลกรัมค่ะ
ถูกต้องจ้า เดี๋ยวเราไปซื้อแตงกวาร้านโน้นกันต่อเลย
วันนี้แม่จะทำอะไรล่ะคะ
ต้มยำกุ้งเป็นยังไงน่ากินไหมจ๊ะ
น่ากินมากเลยค่ะ
แม่ค้าครับผมเอาแตงกวา20ลูกครับ
ได้ค่ะ
แล้วอันนี้ปุ๊กอ่านได้เท่าไหร่เอ่ย
1 กิโลกรัมกับอีก เท่าไหร่ล่ะคะ หนูไม่ทราบอะค่ะ
เราสามารถอ่านตัวเลขบนเครื่องชั่งได้เป็นหน่วยกิโลกรัม และอ่านขีดย่อยๆได้มีหน่วยเป็นขีด แต่เราทราบว่า1ขีดเท่ากับ100กรัม เพราะฉะนั้นถ้านับได้7ขีดตามที่เข็มเครื่องชั่งชี้ไปนับจากตัวเลขจำนวนเต็มที่เข็มหมุนเลยมา เราจะอ่านได้700กรัมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถอ่านน้ำหนักของแตงกวานี้ได้1กิโลกรัม700กรัมจ้า
คุณพ่อคะ แล้วแม่ค้าเขามีวิธีที่จะใช้เครื่องชั่งสปริงที่ถูกวิธีไหมคะ
ปุ๊กสงสัยใช่ไหมลูกว่าแม่ค้ามีวิธีใช้เครื่องชั่งสปริงกันอย่างไร เราไปดูวิธีการใช้กันเลยจ้า น้องๆคงสงสัยเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปรู้จักวิธีการใช้เครื่องชั่งสปริงกันดังนี้ 1. ในการชั่งต้องวางเครื่องชั่งในแนวราบไม่ลาดเอียง 2. ก่อนชั่งต้องให้เข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงเลขศูนย์พอดี 3. ก่อนอ่านหน้าปัดควรให้เครื่องชั่งอยู่ในระดับสายตา 4. ไม่ใช้เครื่องชั่งชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักเกินกำลังของเครื่องชั่ง 5. เมื่อไม่ใช้เครื่องชั่งไม่ควรวางสิ่งของหนักทิ้งไว้บนเครื่องชั่ง และเมื่อย้ายที่เครื่องชั่งไม่ควรหิ้วเครื่องชั่ง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คุณพ่อคะ เราต้องไปซื้ออะไรกันอีกอะคะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปซื้อกุ้งมะนาวตะไคร้กันนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆระหว่างที่ปุ๊กและคุณพ่อไปซื้อของเรามาดูภาพเครื่องชั่งสปริงที่เข็มชี้น้ำหนักชี้ไม่ตรงตัวเลขศูนย์กัน ถ้าเครื่องชั่งไม่เที่ยงตรงจะเป็นอย่างไรนะเรามาดูกันเลยครับ ถ้าก่อนชั่งเข็มชี้ตามภาพ สิ่งของที่ชั่งได้มีน้ำหนักน้อยกว่าที่ต้องการ เช่น ต้องการซื้อเงาะ 1 กิโลกรัม เมื่อชั่งเงาะแล้ว เข็มชี้ที่ตัวเลข 1 เงาะที่ได้จะมีน้ำหนักไม่ถึง 1 กิโลกรัม การกระทำแบบนี้แสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์และผิดกฎหมาย ในฐานะเป็นผู้ซื้อ น้องๆต้องระมัดระวังไม่ให้ถูกโกง ในฐานะเป็นผู้ขายก็ต้องไม่โกงผู้อื่นด้วยนะครับ และถ้าก่อนชั่งเข็มชี้ตามภาพที่แสดงให้ดู สิ่งของที่ชั่งได้จะมีน้ำหนักมากกว่าที่ต้องการ เช่น ต้องการซื้อมังคุด 2 กิโลกรัม เมื่อชั่งมังคุดแล้ว เข็มชี้ที่ตัวเลข 2 มังคุดที่ได้มีน้ำหนักมากกว่า 2 กิโลกรัมนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ได้ความรู้กันบ้างหรือเปล่า เราตามไปดูปุ๊กกับคุณพ่อกันต่อดีกว่า พวกเขาจะทำอะไรกัน ตามไปดูกันเลย เอาละระหว่างที่คอยแม่ทำกับข้าว เราลองมาทบทวนเรื่องการชั่งดีกว่า
ได้ค่ะ หนูกำลังเรียนเรื่องนี้ และคุณครูก็ให้การบ้านมาทำพอดีเลยค่ะ
แม่ซื้อน้ำตาลมาทำขนม เราจะชั่งน้ำตาลในหน่วยอะไรดี
ชั่งในหน่วยกิโลกรัมค่ะ
ใช่แล้ว นอกจากชั่งเป็นกิโลกรัมได้แล้ว เรายังชั่งเป็นกรัมหรือขีดได้อีกด้วยนะ เนื่องจากน้ำตาลทรายที่เอามาทำขนม มีปริมาณหรือน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นั่นเอง แล้วจดหมายหนึ่งฉบับชั่งในหน่วยอะไรเอ่ย
จดหมายชั่งในหน่วยกรัมค่ะ คุณพ่อคะ แล้วน้ำหนักตัวชั่งในหน่วยอะไรล่ะคะ
สำหรับน้ำหนักตัวจะชั่งในหน่วยกิโลกรัมจ้า สุดท้ายก่อนจะไปลองชั่งกันจริงๆ พ่ออยากรู้ว่าสินค้าส่งออก เช่น ข้าวสาร น้ำตาล ผลไม้เป็นต้น เราจะชั่งในหน่วยอะไร
หน่วยกิโลกรัมค่ะ
ถูกต้องจ้ะ แต่เนื่องจากสินค้าส่งออกมีปริมาณหรือน้ำหนักรวมมาก อาจจะมากถึงหลักพัน หลักหมื่นกิโลกรัม เราจะใช้หน่วยเมตริกตันแทนจ้ะ ซึ่ง 1 เมตริกตันจะเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม
ว้าว สินค้าส่งออกเนี่ยหนักมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยหนักมาก คราวนี้ปุ๊กลองหยิบกล่อง3กล่องที่พ่อเตรียมมาทีละกล่อง แล้วลองคาดคะเนน้ำหนักของกล่องแต่ละกล่องดูซิว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ ลูกคิดว่ากล่องแรกหนัก8 ขีดค่ะ
อ่ะ ลูกลองเอากล่องไปวางบนเครื่องชั่งแล้วลองอ่านดูสิจ๊ะ
หนูคาดคะเนผิดไปนิดนึงค่ะ กล่องแรกหนักเพียง5 ขีดเท่านั้นเอง
ใช่จ้ะ กล่องแรกหนักแค่5 ขีดเท่านั้นเอง ลองยกกล่องที่2กับ3สิจ๊ะ แล้วลองเปรียบเทียบดูว่ากล่อง3กล่องนี้กล่องไหนหนักกว่ากัน
ลูกคิดว่ากล่องที่2หนักประมาณ1 กิโลกรัมและกล่องที่3หนักประมาณ3 ขีดค่ะ ถ้าเรียงลำดับน้ำหนักของกล่องจากมากไปน้อยจะได้เป็นกล่องที่2กล่องที่1และกล่องที่3ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพ่อจะชั่งให้ลูกดู กล่องที่2หนัก1กิโลกรัม3ขีด ส่วนกล่องที่3หนัก1ขีดจ้าเพราะฉะนั้นที่ลูกตอบมาถูกต้องแต่คาดคะเนผิดไปนิด แต่ก็ยังเรียงลำดับน้ำหนักของกล่องจากมากไปน้อยได้ถูกต้องอยู่
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสองพ่อลูกแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วมากินข้าวกันดีกว่า ค่ะคุณแม่ คุณพ่อคะไปกินข้าวกันดีกว่าลูกหิวแล้ว
จ้า เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆเริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมก่อนจากกันวันนี้เรามาสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนรู้กันไปก่อนดีกว่าครับเราสามารถชั่งหรือวัดน้ำหนักของสิ่งของได้โดยการใช้เครื่องชั่งน้ำหนัก ซึ่งเครื่องชั่งแต่ละชนิดก็จะใช้ได้ตามความเหมาะสมกับสิ่งของที่เราจะชั่ง และควรเลือกใช้หน่วยให้ถูกต้องเช่นเครื่องชั่งสปริงเหมาะสำหรับชั่งเนื้อสัตว์ผักผลไม้เมล็ดพืช บอกหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือขีด สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยคือน้ำหนัก1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม น้ำหนัก100กรัมเท่ากับ1ขีด น้ำหนัก1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีด น้ำหนัก 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ1เมตริกตันหรือ1ตัน วันนี้สนุกไหมครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ